มีหลายๆท่านอยากจะให้อาตมาเล่า เล่าเรื่องราวความเป็นมาของวัดประวัติตนเองก็คงคิดว่าไม่ควรจะสนใจ เรื่องประวัติของอาตมาถ้าจะสนใจเรื่องวัดขอเล่าให้ฟังสักห้านาทีไม่เกินนั้น นิพเพธพลาราม เป็นเป็นคำที่พูดยากหน่อยมาจากภาษาบาลีนิพเพทะแปลว่าชำแรกทะลุทะลวงพละแปลว่ากำลัง อารามแปลว่าสวนป่าไม้นิพเพธพลารามแปลว่าอารามอันเป็นที่รวมพลังแห่งธรรมเพื่อชำแรกกิเลส ไปสู่ความสิ้นทุกข์โดยชอบ โดยเราสรุปเอาจากถ้อยคำที่พระอริยเจ้าท่านพร่ำสอนท่านพูดบ่อยๆว่า นิพเพธคามินีปฏิปทาอย่างนี้ ภิกษุปัญญาวาโหติ อริยายะปัญญายะสมนาคโต ภิกษุผู้ประกอบไปด้วยปัญญาอันประเสริฐเห็นอยู่ซึ่งความเกิดดับนิพเพธิกายะสัมมาทุกขยะคามณิยาย่อมชำแรกกิเลสไปสู่ความสิ้นทุกข์โดยชอบ วัดตรงนี้เกิดมาจากความรักพระศาสนา เกิดมาจากความคิดมีอุดมการณ์อันหนึ่งเมื่ออาตมาได้กลับ ใจจากการไปนับถือศาสนาคริสต์ได้ไปสัมผัสวัดป่าในที่ต่างๆเริ่มตั้งแต่สวนโมกขพลารามมาถึงวัดหนองป่าพง เที่ยวไปตามวัดต่างๆแล้วก็เกิดความรู้สึก ว่าวัดในอุดมคติ ที่จะเอื้ออำนวยให้คนทั้งหลายได้พบได้เห็นได้เสพได้คุณเป็นที่เกิดขึ้นแห่งกำลังจิตกำลังใจเพื่อกระทำความเพียร ให้ใกล้ชิดธรรมชาติควรจะเป็นวัดป่าดังที่เราเคยไปพบไปเห็นแต่แถวนี้มันไม่ค่อยมีอำเภอนี้บ้านนี้เมืองนี้ ก็เลยมาหาซื้อที่ดิน เจ้าของของแกนั้นเป็นคน ใจบุญหน่อยเจ้าของนาเนี่ยแกก็เลยให้ฟรีๆอาตมายังเป็นโยมอยู่ ให้ฟรีๆ ถ้าจะเอามาทำวัดแกให้ฟรีๆ ก็เลยซื้อข้างหลังเพิ่มขึ้นมา เป็นที่ดินประมาณสามสิบสี่สิบไร่ตรงนี้แกให้กับยี่สิบไร่ ให้ฟรีๆคุณโยมทองดีนาจะติดกันเนี่ยทองดีสู่ขวัญคน อำเภอพนาบ้านห้วยจังหวัดอุบลราชธานีย้ายมาอยู่ที่นี่ แกก็ให้ นะว่าเป็นบุญเป็นกุศลของแกเหลือเกิน อาตมาก็ยังเป็นโยมอยู่ ก็ซื้อลวดหนามซื้ออะไรมาล้อมเที่ยวไปเที่ยวมาก็มาสร้างวัด อันนี้ขึ้น ต้องการให้เป็นวัดในอุดมคติไม่ไกลบ้านมากนักไม่ใกล้บ้านมากนัก แล้วที่ไปที่มาสะดวกสบายกลางวันสงบกลางกลางคืนสงบกลางวันไม่พลุกพล่านเหมาะแก่การบำเพ็ญสมณธรรมของผู้ใฝ่ ธรรมทั้งหลาย คิดได้อย่างนี้ก็เลยสร้างวัดนี้ขึ้นมาเมื่อพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแค่จะได้ อาตมาต้องไปอยู่ต่างประเทศวนไปเวียนมามาซื้อ มาทีก็มาช่วยต่อขยายออกขยายออก หลังจากนั้นก็ให้หลวงปู่ท่านมาอยู่ตรงนี้ ทีนี้ก็มาซื้อไฟเข้ามาอาตมานี่เป็นคนอาภัพอันหนึ่ง คือเผยแผ่เรี่ยไรเงินทองกับใครไม่เป็น เกรงใจมาตั้งแต่ไหนแต่ไรถ้าจะทำก็ทำเองถ้าตนเองพอทำได้ ก็เลยเอาไฟฟ้ามาสมัยก่อนหมดไปห้าหกหมื่น แล้วก็หลวงปู่มาอยู่นี่ หลวงปู่ท่านมาจากวัดถ้ำแสงเพชรสาขาหนองประพง ท่านก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมแต่คนก็ไม่สนใจ เพราะว่า หลวงปู่ท่านคงจะไม่มีบุญเหมือนดังอาตมาเล่าให้ฟังนะ ไม่ได้ทำทานบารมีไว้ เป็นพระแม้จะเป็นพระอรหันต์ก็อดอยากขาดแคลน เหมือนโลมะ สกติสะเถระ ก่อนจะตายได้ฉันข้าวอิ่มครั้งเดียวที่อุปชาพระสารีบุตรอุ้มให้กิน หลวงปู่นี่ก็เหมือนกันอดอดอยากอยากแกอยู่นี่สิบกว่าปีก่อนที่อาตมาจะมาอยู่ บางวันบุญพระเวสสันดรในบ้านแพทย์เนี่ย แกต้องจี่ข้าวจี่กิน เพราะอะไร คนที่เขาให้มานิมนต์เนี่ยก็ลืม เดินมากินเหล้าเมาก็มานอนอยู่กลางทางหลวงปู่ก็คอยไม่ได้กินข้าวอ๋อมื้อนี้เขาเอาบุญพระเวสแกก็จี่เพื่อเขาจี่กิน ให้อยู่อย่างอดอดอยากอยากให้ทำความเพียรอยู่ ตรงลางกระเวกนี้กุฏิล่างๆตรงนี้ อาตมาก็มาคิดต่อไปว่าเออการที่เราจะสร้างวัดสร้างวานะมันสามารถทำได้ มีเงินมีทองก็ซื้ออะไรสร้างวัตถุได้แต่สิ่งที่เราซื้อไม่ได้คือคน พระ ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมที่ประกาศธรรมนำพหุชนปฏิฐานมั่นในอริยญาธรรมอย่างมีศักยภาพอย่างมีศักดิ์ศรีของศิษย์พระตถาคตในยุคท้ายพุทธันดรค่อนพุทธกาลนี้ จะหาที่ไหน จะไปซื้อเป็นล้านหรือกี่ล้านจะได้ไหมที่ไหนมันไม่เหมือนพระพุทธรูป นอนคิดอยู่แต่เรื่องนี้ไปอยู่ต่างประเทศก็นอนคิด เลยต่อมาวันหนึ่งคิดว่าเราเนี่ย ควรจะบวชมันสักชาติหนึ่ง อายุเราก็คงจะไม่ยืนยาว อีกหน่อยไม่นานนักเราก็คงจะตายอ่านพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าเล่าให้ฟังว่า วัฏสงสารไม่มีเบื้องต้นไม่มีท่ามกลางไม่มีที่สุด เพราะอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกพันเอาไว้เพราะไม่ประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรม เราและเธอทั้งหลาย จึงท่องเที่ยวไปในวัฏสงสารนี้เป็นอเนกชาติภิกษุทั้งหลาย ไม่มีใครเลยจะไม่เคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นพี่เป็นน้องกัน เลือดของเธอ เมื่อคราวที่เธอเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถูกเขาประหัตประหารเอามาเข่นมาฆ่าเอามากินเลือดอันเกิดจากสรีระของเธอนั้นถ้าเอามารวมกันไว้แต่ละชาติก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทร ภิกษุทั้งหลายน้ำตาที่สัมสัต แต่ละคนแต่ละผู้แต่ละ ท่านที่เกิดแล้วตายตายแล้วแล้วมาร้องไห้พลัดพรากจากกัน จากของรักของชอบใจลูกตายเสียเมียตายจากพลัดพรากจากสิ่งที่ตนเองหวงแหน น้ำตาที่หลั่งหลางไหลออกมาแต่ละชาติถ้าเอามารวมกัน ก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทร กระดูกของเธอแต่ละชาติแต่ละชาติที่เกิดมาในวัฏสงสารอันนับประมาณไม่ได้ ถ้าเอามารวมกันก็มากกว่าภูเขา หลังจากนั้นท่านก็ว่าเมื่อใดเธอเห็นคนตาบอดหูหนวก เธออย่ารังเกียจเดียดฉันเธอพึงสรุปลงได้เลยว่าแม้เราเองก็เคยตาบอดเคยหูหนวกอย่างนี้เพราะเหตุแห่งกรรม อัฏฐกรรมวิวัตเตนะเพราะเหตุแห่งการหมุนเวียนแห่งกรรม เวลาใดเธอเห็นพระราชามหากษัตริย์เศรษฐีคือหบดีผู้มั่งคั่งด้วยโภคะ รุ่งเรืองด้วยอำนาจสมบูรณ์ด้วยความสุขและความรักอันปราณีตอันโอฬาร เธออย่าได้ชื่นชมยินดีมากนักเลย เธอพึงสรุปลงได้เลยว่าแม้เราเองก็เคยเป็นกษัตริย์เช่นนี้มาแล้วบางชาติ ในวัฏสงสาร การเดินทางในวัฏสงสารนี้ไม่มีเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดเราทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้เคยเป็นกษัตริย์ เคยเป็นพระราชาเคยเป็นเทวดาเคยเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเคยเป็นคนตาบอดหูหนวก ภิกษุทั้งหลายเท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่จะเบื่อหน่ายที่จะจางคลายจากวัฏสงสารเท่านี้ก็เพียงพอแล้วในความไม่เที่ยงแท้ของสังขารทั้งหลายที่เธอจะพากเพียรพยายามแสวงหาหนทางอันเป็นที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ที่เกษมแห่งโยคะ อาตมาก็มาคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราก็คงเกิดมาหลายแสนชาติก็ได้เมียมาแล้วหลายแสนคน ถ้าเราเป็นผู้หญิงก็คงเคยมีผัวมาแล้วหลายแสนผัว ชาตินี้ก็อย่าเป็นเมียใครเลยอย่าเป็นผัวใครเลยบวชมันสักชาติหนึ่งเกิดมาชาติใหม่ค่อยเป็นลูกเขยยมพบาล ลูกสาวเราคือสิงาม คิดเอาเองก็เลยเรานี่แหละจะบวช อยู่เมืองนอกคิดอย่างนี้ คิดนอนคิดอยู่เมืองนอกนะทำงานอยู่เงินเดือนสามหมื่นกว่าแล้ว คิดไปขึ้นมาฝันแปลกประหลาด ฝันน่าจำเล่าให้ท่านฟังอย่าไปตีเป็นเลขเป็นหวยนะ ฝันยังไงฝันเห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันเนี่ย ไปหา ไปทั้งพระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์ฟ้าหญิงฟ้าชายไปหมด ไปแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เลยถามว่าทำไมไม่บวช คนคิดอย่างนี้ดำเนินชีวิตอย่างนี้ในช่วงนั้นสน สนใจในธรรมะมาก วันหยุด ปิดห้องเจริญสมาธิ มิฉะนั้นก็ขับรถหนีลูกน้องไปนั่งอยู่ในภูเขาเย็นๆในทะเลทรายเจริญสมาธิภาวนา จิตมันก็เลยน้อมดิ่งไปในทางที่อยากจะบวช คิดกลางคืนก็คิดเรื่องนี้ก็เลยฝันเห็นในหลวง ว่าทำไมไม่บวชคนอย่างนี้บวชเสีย ก็เลยบอกท่านว่าแน่นอนข้าข้าข้าพระองค์นี้ตั้งใจจะบวช พอพูดอย่างนั้นเนี่ย ท่านก็เลยเอาผ้าขาวๆมาให้เอามาสวมใส่คอเป็นชุดนาค เอาใส่เป็นนาคไว้เลยนะ แล้วจึงบวชขนลุกเลยในความรู้สึกในขณะนั้น แล้วท่านก็เอาผ้าไตรมาให้ไตรหนึ่ง ดูแล้วมันเป็นผ้าเก่าๆแล้วก็มีรอยคราบเลือดอยู่ในนั้นก็นึกสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะ จะให้เราทั้งทีให้ผ้าดีๆกว่านี้ก็ไม่ได้นะเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนึกในใจ ให้ผ้าเก่าๆมีเลือดมีคราบมีใครอยู่ เพียงแต่คิดอย่างนี้แหละ ท่านก็เลยเปรยออกมาว่าผ้าเนี่ย เป็นผ้าที่ฉันนุ่งบวชเมื่อตอนฉันบวช รอยเลือดเหล่านั้นก็เป็นของฉันเอง ฉันขอฝากเลือดเนื้อวิญญาณของฉันไว้ในพระพุทธศาสนากับเธอด้วย บวชแล้วเธอจะไปอยู่ที่ไหน ก็เลยบอกว่าผมจะไปอยู่วัดที่ผมกำลังสร้างอยู่นั่นนะผมจะไปทำประโยชน์พระศาสนาตรงนั้นแล้วจะไปเยี่ยมท่านว่าอย่างนี้จะไปเยี่ยม อาตมาก็ตื่นท่ามกลางอากาศอันหนาวเหน็บกลางทะเลทรายลุกขึ้นมาก็เลยมาเขียนเอาไว้ความฝันที่น่าจำก็เลยเขียนเขียนเอาไว้เดี๋ยวนี้ไม่รู้มันหายไปไหน ปีนั้นแหละกลับมาก็เลย มาบวชมันซะเลย ไปบวชที่เมืองหนองคายบวชแล้วก็เข้ากรรมฐาน